ยูโรปาลีกรอบรองชนะเลิศ รอบรองชนะเลิศคู่แรกแอตเลติกบิลเบาพบกับแมนยูไนเต็ด เล่นไปได้แค่ 4 นาที แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกือบนำไป1-0 จากกานาโชแต่ล้ำหน้าไปซะก่อน นาทีที่ 6.43 บิลเบาสวนกับบาเลงเกยิงกะจะเสียบเสาแต่บานาน่าพุ่งปัดไปได้ นาทีที่ 10.25 บิลเบาเกือบขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งวิลเลียมผู้พี่โมงข้ามคานออกไป นาทีที่ 29 แฮร์รี่แม็กไกวร์เลี้ยงอย่างกับซาร่า หลบกองหลังของบิลเบาไป 2-3 ทีหักไปซ้ายทีขวาทีแล้วโยนไปหน้าประตูโกนาเต้มงเช็ดไปให้คาเซมิโร่ที่ยืนอยู่เสาไกลขอเข้าไปอย่างสวยงาม Man U ขึ้นนำ1-0 นาทีที่ 31 Man U ตัดบอลได้ สวนขึ้นไปทางด้านขวาส่งลูกเลียดเข้ามาหน้าประตูหอยลุนพุ่งเข้าจะไปยิงแต่โดนวิเวียนเหนียวไหลเข้าไปล้มกรรมการตรวจเช็ค VAR อยู่ 4-5 นาทีแล้วให้ Man U ได้ลูกโทษแล้วก็ควักไม้แดงไล่วิเวียนออกจากสนาม Man U ยิ่งได้เปรียบ ผู้เล่นแล้วนะครับ กัปตันบูโน่เป็นผู้สังหารหลอกว่าจะยิงไปด้านซ้ายแต่ซัดไปด้านขวา ผู้รักษาประตูของบิลเบาพุ่งไปผิดทาง Man U ขึ้นนำ2-0 และแล้วในนาทีที่ 44.44 Man U ก็ขึ้นนำ 3-0 จากการยิงของกัปตันบูโน่คันเดิมคนแอสซิสต์ก็คือหอยลุนนะครับ ช่วงทดเวลานาทีที่ 45+3 มาสลาอุยยิงชนคานกระเด้งออกมา Man U เกือบนำ 4-0 ครึ่งหลัง Man U ก็เกือบขึ้นนำ 4-0 อีกครั้งหนึ่งในนาทีที่ 62 คาเซมิโร่ปั่นจากนอกเขตโทษแต่โดนผู้รักษาประตูปัดออกไปได้ นาทีที่ 80 Man U ก็เกือบได้อีกครั้งหนึ่งบูโน่ยิงจากนอกเขตโทษไปด้านขวาแต่ผู้รักษาประตูพุ่งปัดไปได้อีกครั้งหนึ่ง นาทีที่ 82.35 ลุคชอต้องลงเป็นตัวสำรอง ส่งมาให้คานาโชในเขตโทษแปกตรงตัวผู้รักษาประตูปัดออกมาได้อีกครั้งหนึ่ง เวลาที่เหลือทำอะไรกันไม่ได้ สรุปแล้ว Man U บุกมาถล่มบิลเบาไป 3-0 เล่นอย่างกับทีม top five ในพรีเมียร์ลีกเลยนะเจ้าผีน้อย รอบรองชนะเลิศอีกคู่หนึ่งท็อตแนมฮอตสเปอร์เปิดบ้านพบกับโบโดกิม โอป้าซนฮึงมินยังไม่หายเจ็บเท้านะครับนัดนี้เลยยังลงไม่ได้ นัดที่แล้วท็อตแนมฮอตสเปอร์โดนพญาหงส์ถล่มไป5-1 แต่นัดนี้ไม่เหมือนเดิมกลับมาคืนฟอร์มเป็นพญาโต้งอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ออกขึ้นนำอย่างรวดเร็วในนาทีที่ 1 โดยจอห์นสัน เจมส์ เมดิสันมายิงประตูที่ 2 ในนาทีที่ 34 ครึ่งหลังโซลันกี้มายิงจุดโทษในนาทีที่ 61 ให้พญาโต้งนำไป 3-0 น่าจะสบายแล้วล่ะนัดที่ 2 แต่ก็โดนตีไข่แตกจนได้ในนาทีที่ 83 โดยเซาเน็ต หมดเวลาท็อตแนมฮอตสเปอร์ชนะโบโดกิมไป 3-1
เริ่มเห็นเค้าลางว่านัดชิงสเปอร์จะเจอกับ Man U
ถ้า Man U จะไม่คาบ้านแบบย่อยยับ แล้วก็สเปอร์ไม่ไปเล่นสนามหญ้าเทียมแล้วแพ้ยับเยิน คอนเฟอเรนซ์ลีกนัดรองชนะเลิศ เชลซีบุกไปเยือนสวีเดนถล่มเจ้าถิ่นเจอการ์เด้นไป 4-1 อีกคู่เรอัลเบติสที่มีเดอะหมุนแอนโทนีชนะฟิออเรนติน่าไป 2-1 นัดที่ 2 เชลซี ถ้าไม่พลาดแบบออกทะเลไปไกลลิบ เข้าชิงแน่นอน ส่วนฟิออเรนติน่ายังมีโอกาสแก้ตัวในนัดที่ 2 ขอบคุณที่รับชมจนจบ ฝากกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ติดตาม ขอบคุณครับ